วันนี้วันเกิดแม่การ์ดจะซื้อให้หมดเลย ซื้อให้ผู้ชายเยอะแล้วเดี๋ยวเปย์แม่มั่งไปนี่แม่อยากได้อะไรไหม Dior
มาร้านแรกก็แพงเลยนะ วันนี้จะเปย์แม่ให้ยับเลย เป็นแสนเป็นล้านจ่ายได้หมด
ไม่อยากได้แพงกว่านี้
เอ้า คิดว่าจะหาของขวัญให้แม่สักหน่อย แต่แม่ไม่เอาเลยสักอัน ดูดิเอาแต่ทำเป็นเลือกแต่สุดท้ายพอจะซื้อให้ก็ไม่เอา
เอาไหม
พอจะซื้อให้จริง ๆ ก็ไม่เอา
ไม่เหมาะกับแม่เนี่ยเหมาะกับการ์ดมากกว่า
แต่จริงๆ แล้วของขวัญปีนี้ที่การ์ดจะให้แม่ก็คือ การได้พาครอบครัวและเรามาอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตา
แม่มานี่แล้ว นี่นี่นี่เดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวเพิ่งลืมตานะ
อืมอะไรแม่เหรอ
ไม่มี แม่กับหลับตาก่อนนะ
อืม
Happy birthday to you Happy birthday to you
เราต่างมีความสุขใจ ได้ซ่อนหากันไปกันมา
สุขสันต์วันเกิดนะแม่
เราติดตาม
เดี๋ยวเราจะเอา